และสำหรับตอนนี้เรายังมี
ค่ะ
ละครกันต่ออีกใช่ไหมครับน้องน้ำครับ
ใช่ค่ะเรื่องนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยว่าต้องโดนใจหลายๆครอบครัวนะคะซึ่งมีผู้ป่วยจิตเวชอยู่ที่บ้านอาจจะเป็นผู้สูงอายุนะคะจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าญาติผู้ใหญ่ก็ตามอาจจะมีปัญหาเรื่องของการหลงลืมนะคะแล้วก็เป็นอาการอัลไซเมอร์ประกอบด้วยที่สำคัญหลากหลายท่านก็ต้องออกไปทำงานนอกบ้านมีภาระนะคะที่ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ครอบครัวคนอื่นๆด้วยจะทำอย่างไรนะคะเมื่อเกิดความเครียดตรงนี้เดี๋ยวเราไปหาคำตอบจากละครเรื่องที่2กันต่อนะคะเรื่องนี้ชื่อว่าเรื่องเข้าใจบทละครและร่วมแสดงโดยน้องนัน
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ
AF10 ค่ะ
เชิญชมครับ
อีฟ ลงมาเปิดประตูบ้านให้หน่อยสิ เร็วๆสิ ฉันจะออกไปทำงานแล้ว อีฟ เย็นนี้ฉันมีประชุมกับหัวหน้า คงกลับดึกหน่อยนะ แกก็อยู่บ้านก็ดูแลแม่ไปดีๆแล้วกันล่ะ
แม่กินข้าวดิ แม่ หนูบอกให้กินข้าว ทุกวัน แม่กินข้าว มา อ้าม แม่ ลองกินเองสิแม่ฮะ แม่ใช้หนูป้อนทุกวันเลยปะ แม่ แม่หาอะไรเนี่ย
หืม
ฮะ
ไม่รู้ไม่นึกไม่ออก
เอาน้ำหรือเปล่า
เอ๊ะ ไม่ใช่อ่ะ
ผลไม้มั้ง
ไม่ใช่
ขนม
ไม่ใช่
งั้นก็ไม่รู้แล้วจ้ะ
เต้นสวยดีนะลูก หนูเต้นไปงานอะไรคะ หนูได้ยินแม่ไหมคะ หนูเต้นไปงานอะไรลูก หนูเต้นไปไหน
แม่ หนูบอกแม่กี่ครั้งแล้วเนี่ยฮะ ว่าหนูซ้อมเต้นไปประกวด
อ๋อ เอ๊ะ ลูกเคยบอกแม่แล้วเหรอ จำไม่ได้ บอกเมื่อไหร่
ฉันทราบ
เต้นไปประกวด
ฮัลโหล
อีฟ เย็นนี้พี่จะกลับเย็นหน่อยนะ มีประชุมกับหัวหน้า ยังไงก็ฝากแกดูแลแม่ด้วยนะ
นี่พี่เอเคยคิดจะกลับมาช่วยอีฟดูแลแม่บ้างไหมคะ อีฟอยู่กับแม่ทั้งวันเนี่ยประสาทจะเสีย
อ้าวก็ฉันต้องทำงานน่ะ ฉันจะเอาเวลาที่ไหนล่ะ แกอย่ามาพูดแบบนี้ได้ป่ะอีฟ
นี่เราไม่คิดจะมาช่วยอีฟบ้างหรือไงอะฮะพี่เอก็จะทำงานอะมาดูแลแม่บ้างดิ อีฟก็เหนื่อยนะเว้ย
ฉันก็ช่วยหาเงินให้แกใช้นี่ไง
ไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาพูดเลยพี่
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ ฉันทำงานก็เหนื่อยจะตายแล้วนะ
เริ่มพูดก่อนนะอีฟบอกแล้วใช่ไหมว่าอีฟเหนื่อยอะฮะ
อันนี้แกเถียงฉันเหรออีฟ
เออเถียงทำไมอะก็พี่ไม่เคยกลับบ้านเลยอะอยู่กับแม่แต่วันอาทิตย์จะรู้อะไรวะ
แล้วถ้าฉันไม่ทำงานแกจะเอาเงินที่ไหนใช้
ไปทำงานหรือไปหาใคร จะให้อีฟบอกแม่ปะ
แกอย่ามาไร้สาระเอาเรื่องอื่นมาพูดได้ปะ
พูดดิ โธ่
แค่นี้แหละ
นี่พี่เอคุยให้รู้เรื่องฮัลโหล พี่เอ พี่เอฮัลโหลพี่
ค่ะที่รัก แต่เขาเพิ่งประชุมเสร็จเองอะ นี่ก็ยังไม่อยากกลับบ้านเลยอะ ก็อีฟอะดิแค่ให้มันเฝ้าบ้านแค่เนี้ยแค่ดูแลแม่มันยังบ่นแบบทำเป็นเหมือนไม่อยากทำอะเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาเองก็ทำงานทุกวันนี้เขาก็เครียดแล้วก็เหนื่อยมากแล้วนะ ก็ไม่รู้ทำไมไม่ยอมเข้าใจกันบ้าง ค่ะ ขอบคุณนะ อืมได้สิ งั้นก็ไปเจอกันที่ร้านเดิมนะ โอเคค่ะเจอกันค่ะ
กลับมาแล้วเหรอ ทำงานออฟฟิศนี่มันดีเนาะ อยากจะกลับบ้านกี่โมงก็ได้ แล้วตอนเย็นก็ไปดินเนอร์กับแฟน
นี่แกจะหาเรื่องฉันใช่ไหมอีฟ ได้ งั้นแกแหกตาดูนะว่าไฟที่แกเปิดอยู่เนี่ยใครมันเป็นคนจ่ายค่าไฟ ไหนจะค่าเรียนแก ค่ายาแม่ถ้าฉันไม่ทำงานเนี่ยแกจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายแกจะมีปัญญาไหมอีฟ
ทุกอย่างในบ้านเนี่ยนะ มันก็เป็นบุญคุณของพี่ทุกอย่างแหละ ฉันจะบอกอะไรให้นะ การที่พี่อยู่ดูแลแม่แค่วันอาทิตย์อะพี่จะรู้อะไรฮะพี่เคยทนอย่างฉันไหมฉันถามหน่อย
ก็ฉันต้องทำงานอะถ้าฉันไม่ทำงานแกจะเอาเงินที่ไหนใช้ ฮะ
พี่ก็อ้างอย่างนี้ทุกทีอะ พี่บอกว่าทำงานทำงานทำงานแล้วฉันเนี่ยฉันก็ต้องมีสังคมของฉันบ้างหรือเปล่าไม่ใช่อยู่กับแม่ตลอดทั้งวันน่ะฉันก็เบื่อ
อ๋อมันยากมากเลยใช่ไหมอีฟมันแค่ดูแลแม่มันยากมากเลยใช่ไหม
เออ
งั้นแกไปทำงานแทนฉันนะ
มาสิ
โอเคฉันไม่ทำแล้วงานอะไปทำเลยนะแล้วไม่ต้องมาขอเงินฉันใช้
พี่เอพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะกลับมาคุยกันก่อนพี่เอพี่เอ
อีฟ อีฟ
อะไร
ไปดูดีว่าทำไมแม่ยังไม่ลงมากินข้าวอีก
แล้วทำไมพี่ไปดูเองอะฮะ
ไปดูดิ
แม่ แม่ สายแล้วแม่ไปกินข้าวกัน แม่ แม่ ก็หนูบอกแล้วว่ามันสายอะ แม่ แม่ไม่อยู่ในนี้หรือเปล่า แม่ แม่หนูเปิดแล้วนะ เล่นอะไรเนี่ย โอเค แม่หายไปไหนก็ไม่รู้อะ
แกจะบ้าเหรออีฟแม่จะหายไปไหนได้
นี่ทางที่ดีก็ช่วยกันหาไหม
แม่ แม่
แม่ แม่อยู่นี่หรือเปล่าแม่
แม่
แม่
เนี่ยแม่ แม่
แม่
คือ ตัวสูงประมาณ150กว่าค่ะรูปร่างท้วมนิดนึง
ฮัลโหลป้าออนป้าออนนี่อีฟเองนะคือวันนี้แม่อีฟออกไปข้างนอกอะแต่ว่าอีฟไม่รู้ว่าแม่แวะไปหาป้าออนหรือเปล่าอะ
ผมปะบ่าค่ะผมสีดำ
ถ้าแม่แวะไปก็ป้าออนก็โทรหาอีฟได้เลยนะ
ค่ะลุงชัด
เออยังไงอีฟฝากดูหน่อยนะ
ไม่มีเลยเหรอคะ
โอเค ค่ะ โอเค อีฟขอโทษนะ พี่อีฟก็รู้ว่าอีฟสะเพร่าเองอะ ถ้าอีฟล็อกบ้านมันก็ไม่เกิดเรื่องแล้วอะ
พี่ก็ผิดเหมือนกันอะ พี่ก็ขอโทษเหมือนกันนะ ช่วยกันหาแม่ให้เจอ
ครับขณะนี้มีข่าวด่วนแจ้งเข้ามาในรายการนะครับ ว่าพบศพหญิงไม่ทราบชื่ออายุประมาณ 50 ต้นๆลักษณะรูปร่างท้วม ผมสั้นประบ่า และก็ผิวขาวเสียชีวิตเพราะว่าจมน้ำ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นำศพไปที่สถาบันนิติเวชแล้วครับ ท่านใดที่สงสัยว่าจะเป็นญาติพี่น้องของท่านติดต่อไปที่สถาบันนิติเวชได้เลยครับ
ฮัลโหล ค่ะ ฮะ ตำรวจมาที่หน้าบ้าน โอเคค่ะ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 
เฮ้ยเราทำยังไงกันดีอะ ไปไหนมา
ขอโทษนะลูกที่ทำให้เป็นห่วง แม่แค่ไปเดินออกกำลังกาย แต่แม่หาทางกลับบ้านไม่ถูก พอดีเจอคุณตำรวจใจดีพาแม่มาส่ง
นะคะ
ครับ ยังไงหลังจากนี้ก็ฝากดูแลคุณแม่ดีๆนะครับ
แค่รักที่จะมอบแค่ชอบที่จะให้ สุขอยู่ที่หัวใจยิ่งให้ยิ่งได้รับแม้ไม่ยิ่งใหญ่ หรือเพียงโอกาสเล็กน้อยที่ได้ให้ไป อาจช่วยชีวิตเขาไว้และสร้างชีวิตใหม่ให้ใครหลายคน
รักที่จะมอบชอบที่จะให้
ร่วมสมทบทุนกองทุนสมเด็จพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9
บริจาคได้ที่มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาโทร 02 442 2543
ครับท่านผู้ชมครับก็ละครเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นการแสดงถึงปัญหาของผู้ป่วยจิตเวชแบบนี้นะครับโดยเฉพาะผู้สูงวัยนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของสมองเสื่อมเจอกันได้เยอะมากเลยนะครับนี่ยังดีนะครับคุณแม่ของน้องนันเนี่ย ยังกลับบ้านได้โดยมีตำรวจพาไปส่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่อีกหลายๆคนนะครับอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราจะฟังจากข่าวจราจรนั่นคือหลงไปบ้างหรือเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรทั้งหลายนี่ที่เป็นข่าวร้ายเยอะแยะนี่คือปัญหาอย่างหนึ่งแหละครับที่ทางสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยาต้องเข้ามาดูแลในผู้ที่สูงวัยและมีปัญหาทางด้านสมองคุณนำเคยเจอนะฮะกรณีอย่างนี้นะครับแล้วฟังจากวิทยุด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ ได้เห็นจากที่สถาบันเนี่ยนะคะ
นะครับ
แล้วก็ผลกระทบก็ไม่ได้ว่าอยู่ที่ตัวผู้ป่วยอย่างเดียวกระทบคนรอบข้างด้วย
ครับ โอ้ใช่สิฮะ
อย่างมากนะคะ
เราจะเห็นพี่น้องสองคนทะเลาะกันเรื่องนี้แหละครับแค่ดูแลแม่คนเดียวเนี่ยดูแลไม่ได้นะครับแต่ว่าก็หลายๆคนก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะว่ามีภาระต่างๆเลยต้องมาฝากไว้อยู่กับโรงพยาบาลอย่างเงี้ยครับหลายๆคนคงไม่ทราบนะครับภาระด้านหนึ่งของสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยาหรือโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาเดิมเนี่ยนะครับเคยมีคนไข้ที่ค้างอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ
นานเป็น10 ปีเลยนะครับ นี่คือภาระอย่างหนึ่งที่
ก็เป็นความลำบาก
ใช่ครับเราต้องการทุนทรัพย์อยู่จำนวนมาก
อย่างมาก ค่ะ
คุณนำครับเรียกสายสักหน่อยดีไหมครับ
ค่ะ